รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หัวใจสำคัญเลยนะครับคือการส่งผ่านของแรงจากมือ ถ้าคนคนนั้นเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายเวลาส่งผ่านลงไปที่ลูกค้าลูกค้าก็จะรู้สึกสิ่งนั้นด้วย
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา Samsung Smart Signage TV Canon Maxify ผลิตภัณฑ์มิสมีดา เวโรนาไพรเวทวิลล่าหัวหิน สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียนก้าวสู่ปีที่ 4 กับรายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่เรายังคงมุ่งมั่นเดินหน้าจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจให้คนรุ่นใหม่ด้วยได้ กับธุรกิจในฝันของใครหลายๆคนอย่างธุรกิจสปา ซึ่งอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้ เขาคือผู้ที่สร้างสรรค์การทำสปา โดยการใส่การให้บริการระดับโลก และเป็นธุรกิจสปาเจ้าแรกๆของเมืองไทย ที่โด่งดังจนขยายเป็น 4 สาขาในเวลาอันรวดเร็ว เป็นที่กล่าวขวัญไปสู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั่วโลกว่า เป็นหนึ่งในที่ที่ทุกคนต้องมาของเมืองไทย จนมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงที่นี่ถึงปีละ 45,000 คน สร้างรายได้กว่า100 ล้านบาทต่อปี กับอายุน้อยร้อยล้าน พัฒนพงศ์รานุรักษ์ Divana Spa
น้องหญิง
คะ
รอพี่ชายนานไหมจ๊ะ
พี่ชายคะแล้วม้าของน้องหญิงล่ะคะม้าของน้องหญิงอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวครับน้องยิปครับ
ค่ะ
โอ้จับบัวนิดนึงครับ
อย่ามายุ่งนะ
เล็กไปนิดไหมครับเนี่ย
<laughs> อย่ามาแต่เล็กไปว่าสวยไหมพี่
สวยสิครับโอ้โหเข้ากับบรรยากาศชุดน้องยิปเลย
ใช่แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาดูบ้านอย่างเดียวนะคะเรามาเจออายุน้อยร้อยล้านของเราค่ะซึ่งเป็นเจ้าของร้านนวดร้อยล้านค่ะพี่ก้อง
ครับผมที่เขาล่ำลือกันว่าความสามารถของคนไทยในการนวดเนี่ย
ค่ะ
สามารถมีชื่อเสียงไปต่างประเทศได้อย่างมากมายและสามารถสร้างเป็นธุรกิจร้อยล้านได้ด้วยเราไปพบคำตอบกันในวันนี้แน่นอนครับ
อืม เอ้ย
สวัสดีคร
สวัสั
บ
โอ้
ดีค่
คุณก้องคุณยิปครับ
สวัสดีครับ
ะสวัสดี
มีต้อนรับดิวาน่านะครับ
และนี่คือแขกรับเชิญอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้
ใช่ค่ะนี่พี่ตีนะคะแห่ง Divana Spa ค่ะซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าเห็นหน้าออแบบนี้พี่ตีอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
อายุ 43 ปีนะครับ
อายุ 43 ปีแล้วไม่ทราบพี่ตีเริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะครับ
ตั้งแต่อายุ 26 นะครับ
อายุ 26 ปี
ครับผม
ถามเลยแล้วกันนะคะว่ารายได้นะคะล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เราก็แตะ100 ล้านไปเรียบร้อยนะครับผม
ครับ
อื
พี่
ครับผม
ม
นวดยังไงให้ถึง100 ล้านนะครับพี่ต้องนวดกันกี่คนนะครับ
โอ้
ก็ตอนนี้เรามีพนักงาน 160 คนนะครับ
โอ้พนักงาน
อุ้ย
ที่ช่วยกันนวดนะครับเพื่อ
160 คน
ค่ะ
รับแขกชาวต่างชาติและก็ชาวไทยครับ
ครับผมมีแขกชาวต่างชาติมีชาวไทยมารับบริการจาก
นี่
Divana Spa ปีหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณสัก 45,000 คน
45,000 คน
ต่อป
ต่อีปีกี่สาขาครับตอนนี้
ต่อปีครับผม เรามี 4 สาขาครับผม
4สาขา
ที่ไหนบ้างคะ
ครับ ก็จะมีที่สีลมนะครับสุขุมวิท
ค่ะ
25 ทองหล่อ
ค่ะ
แล้วก็สาขาใหม่ล่าสุดที่เซ็นทรัลบัสซี่ครับ
และอย่างที่แอบบอกพี่ก้องไปค่ะว่าที่นี่นี่คือกวาดรางวัลระดับโลกมาแล้วมีรางวัลอะไรบ้างคะ
ปีที่แล้วเนี่ยได้รับรางวัล Day Spa of the Year นะครับ
อ่าฮะ
ปีนี้เนี่ยได้รับรางวัล Medical Spa of the Year แล้วก็ World Luxury Spa เนี่ยก็ให้เราเป็น Medical Spa of the Year ของปีนี้ด้วยครับผม
สุดยอดเลยค่ะ
โอ้โห มีสปามากมายเกิดขึ้นในกรุงเทพสปามากมายเกิดขึ้นในประเทศไทย
ครับ
สิ่งที่ทำให้ดีวาน่าแตกต่างจากสปาอื่นที่มีอยู่นี่คืออะไรครับ
ผมว่าเป็นเรื่องของงานบริการที่มีระบบนะครับ
ครับ
มีโปรแกรมใหม่ๆนะครับที่ถูก launch ทุกปีนะครับจะถูกเอามานำเสนอให้กับลูกค้าเป็นประจำ
อืม
ครับผม
นะครับ
นี่ไงโปรแกรมใหม่ๆชักอยากจะรู้แล้วว่าโปรแกรมใหม่ๆของเขามีอะไรบ้างแล้วก็บรรยากาศด้านในเนี่ยจะสวยขนาดไหนยังไงเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ติช่วยนำทัวร์หน่อยได้ไหม
อืม
โอ้ยินดีมากๆครับเชิญน้อง
คะ
อ๋อ
ยิปกับพี่ก้องนะครับ
ครับ
ครับผม
อยู่ในบ้านที่มีอายุยาวนานกว่า110 ปีแล้วครับน้องยิป
อันนี้ก็เป็นห้องโถงต้อนรับนะครับให้คนรู้สึกเข้ามาอยู่ในบ้านละอันนี้ก็จะปรับบรรยากาศให้รู้สึกสบายสบาย
อืม สปานี่ความจริงแล้วมันคืออะไรคะ
สปาคือการบำบัดด้วยน้ำนะครับซึ่งมีมาเป็นพันปี
ต้น อ่า
ลูกค้าส่วนใหญ่ของ Divana Spa เนี่ยมาจากประเทศอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเอเชียนะครับมียุโรปบ้างมีญี่ปุ่นนะครับเกาหลีไต้หวันนะครับแล้วก็ทางสิงคโปร์
อืมค่ะ
ครับ
รวมถึงทางจีนตอนนี้ก็เป็นตลาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
ในปี 2557 ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากถึงประมาณ 24 ล้าน7แสนคน เรามาดูกันว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมมาใช้บริการอะไรในเมืองไทยกันบ้าง บริการด้านสปา มีมูลค่าประมาณ 31,000 ล้านบาท บริการด้านโรงพยาบาลมีมูลค่าประมาณ 70,000 ล้านบาท บริการด้านโรงแรมมีมูลค่าประมาณ 328,000 ล้านบาท และยังมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานบริการอีกมากมาย รู้แบบนี้แล้วหากเราศึกษาหาช่องทางใหม่ๆในการทำธุรกิจด้านบริการ ก็มีโอกาสเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้ไม่ยากเลยล่ะค่ะ โอ้ว้าว
ถ้าเกิดอยากจะเห็นเป็นเหมือนกับว่าตัวอย่างคอร์สให้พวกเราดูหน่อยได้ไหมคะ
อย่างโปรแกรมช่วงนี้ที่
เออดีไซน์ดีไซน์
เออดีไซน์
เราได้รับความนิยมมากๆเลยเนี่ยก็คือโปรแกรมไหม
ค่ะ อ่
ไหม
นะครับ
า
งั้นขออนุญาตชมด้วยครับพวกเมนูสปาร้อยล้านนี่หน้าตาเป็นยังไงอะ
ได้ครับผมขอเวลานิดเดียวนะครับ
โอ้พี่ตีไปแป๊บเดียวเองครับเปิดเครื่องแล้วปริ้นได้เลยเหรอครับ
ใช่ครับสะดวกรวดเร็วมากครับ
เฮ้แต่ไฮไลท์แล้วตัวหนังสือยังคมชัดอยู่เลยครับพี่ตี
หมึกไม่ซึมและกันน้ำได้ด้วยนะครับคุณก้อง
เวลาเราทำบอกว่าสิ่งที่ communication กับทางลูกค้าของเราอย่างเช่นโบชัวอย่างเช่นเมนูต่างๆเนี่ยสำหรับดี
ครับ
อืม
วาน่าเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เยอะไหมครับ
อันนี้เป็นเรื่องของการทำ branding นะครับทำให้คนรู้สึกแล้วก็
อืม
ที่จะเข้ามาถึงเราเนี่ยคนยังไม่เคยเจอเราเนี่ย image แรกที่เขาเห็นเนี่ย
ครับ
มันต้องดูสวยงามชัดเจนนะ
ค่ะ
อา
ครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยต้องให้ในเรื่องของอารมณ์ด้วย
ค่ะ อันนี้คือโปรแกรมไหมที่พูดถึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปชมโอ้โหชมหน้าของคอร์สนี้หน่อยนะคะ
ได้เลยครับเชิญด้าน
ครับ
ได้ค่ะ
ในเลยนะครับผม
โอ้โฮได้เข้ามาอยู่ในห้องสปาจริงๆเลยด้วย
กล้อง บรรยากาศนี้ไม่ต้องพูดถึงดีมากใกล้นอนแล้วแต่ว่าตอนนี้มาอยู่นี่อลังการมากค่ะพี่ตี
ครับ
ครับ
อันนี้คือโปรแกรมไหมอย่างที่บอก
ยิบเปิดให้หน่อยครับ
นี่เปิดนะคะ
โอ้โฮมีควันออกมาด้วย
โอ้ยสวยมาก
อันนี้คือ
อันนี้ก็คือไหมนะครับเป็นพันธุ์ไหมจากญี่ปุ่นนะครับซึ่ง
ครับ
ค่ะ
เลี้ยงอยู่ที่เชียงราย
อ้อ
นะครับตัวนี้เนี่ยเราอบควันเทียนนะครับตัวไหมเองเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งครับชื่อว่าเซลาซีน
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นสารช่วยสมานผิวครับ
ค่ะ
เวลาคนเป็นแผลเนี่ยเอาน้ำมันไหมตัวนี้ทาเข้าไปนะครับพอทาเข้าไปปุ๊บแผลเนี่ยแทบจะไม่มีรอยแผลเป็นเลยเมื่อเราเอามาทำที่ผิวเราเนี่ย
อ๋ออ๋อ ค่ะ
ทำให้ผิวเราเนี่ยสดใสแล้วก็สุขภาพดีสำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือการส่งผ่านนะครับของแรงจากมือเนี่ยจากคนสู่คนเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากถ้าคนคนนั้นเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายสบายนะครับเวลาส่งผ่านลงไปที่ลูกค้าลูกค้าก็จะรู้สึกสิ่งนั้นด้วย
อ๋อ
แล้วรู้สึกไงครับที่ว่าวิธีการนวดแบบไทยเนี่ยได้รับรางวัลระดับโลก
อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับเราเป็นเป้าหมายของเราตั้งแต่เด็กของผมเองเนี่ยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วว่าอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ประเทศของเราเนี่ย ได้รับความนิยมได้รับการยอมรับในภาพลักษณ์ที่ดีนะครับทำให้คนรู้จักประเทศไทยเนี่ยในภาพลักษณ์ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของสินค้าการเกษตรอย่างเดียวแต่เราเอาสินค้าการเกษตรเนี่ยมาเพิ่มมูลค่าแล้วสามารถทำให้คนทั่วโลกเนี่ยยอมรับเราในระดับเวทีระดับโลกนะครับเราก็ดีใจมากๆครับผม
อืม ค่ะ
คุณสามารถไปได้ไกล เท่าที่จิตใจของคุณจะพาไป สิ่งที่คุณเชื่อ คุณสามารถทำให้มันสำเร็จได้ Mary K. Ash
ฝรั่งมาเมืองไทยมันทำอะไร หนึ่งก็มาหาที่พักละ สองเนี่ยกินแน่นอนสามช้อปปิ้งเฮ้ยมันนวดด้วยอะทำนวดอย่างเดียวไม่ได้เราต้องทำสปาด้วย
กว่า 4 ปีที่รายการอายุน้อยร้อยล้านได้ก้าวเดิน และส่งมอบแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทำให้เราได้รู้ว่ายังมีอีกหลายคนที่มีความฝัน อยากทำธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ยังขาดทั้งโอกาสและเงินทุน วันนี้รายการอายุน้อยร้อยล้าน ร่วมกับ Unigin Venture พร้อมเติมเต็มทุกความฝันให้กลายเป็นจริง ขอเพียงความฝันนั้นมีโอกาสทางธุรกิจที่เป็นไปได้ รับเงินทุนไปเริ่มต้นทันที ติดตามรายละเอียดได้ในอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียนเสาร์ที่ 6 มิถุนายนนี้ สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา Canon Maxify ผลิตภัณฑ์มิสมีดา สถาบันความงามเมโกคลินิก กว่าจะมาเป็นธุรกิจสปาร้อยล้าน ที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาใช้บริการกว่า 45,000 คนต่อปี เขาคนนี้มีจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจอย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันครับ
ตอนนี้ขออนุญาตมานั่งคุยกับพี่ตีนะคะถามเบื้องหลังความสำเร็จของพี่ตีว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือพี่ตีโตมาแบบไหนก่อนเลยละกันตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยอะค่ะ
ครับ ครับ โตมาเป็นคนธรรมดานะครับเรียนโรงเรียนวัด
อืม อืม
นะครับแล้วก็ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานนะครับคุณแม่ก็ขายผลไม้เพลินเป็นขายผลไม้ยากชนิดหนึ่งครับ
ครับ
อืม
ทุเรียนครับ
อ๋อ
ทุเรียน
ใช่เพราะมันปอกยากมากแล้วเราเป็นเด็กป.4
เฮ้ย
ป.5 เนี่ยเวลาที่ปอกทุเรียนเนี่ย คนก็จะสนใจครับพออยู่ปีหนึ่งเนี่ยอยู่ดีคุณแม่ครับก็เส้นเลือดในสมองแตกคุณพ่อกับพี่ๆก็ช่วยกันดูแลเพราะว่าใช้เงินเยอะมาก
ค่ะ
ส่วนตัวเราเองเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยเราจะทำอาชีพอะไรในอนาคตที่ยังดูแลแม่ได้
ครับ
ค่ะ
และทราบมาว่าพี่เดินสายไปเป็นสจ๊วตการเป็นสจ๊วตเนี่ยมันช่างแตกต่างจากการที่จะมีความฝันอยากเป็นนักธุรกิจแล้วก็มาเป็นเจ้าของธุรกิจสปาร้อยล้านอย่างทุกวันนี้ได้การเดินทางนั้นมันเป็นไงครับพี่
เขาบอกว่าถ้าไปสมัครอันนี้ได้ตังค์เยอะมากเลยเราคิดว่าเฮ้ยนอกจากเรามี knowledge know how แล้วเนี่ยอย่างหนึ่งที่เราต้องมีเนี่ยคือทุนแล้วเราคิดว่าการที่ออกไปเดินทางต่างประเทศเนี่ย มันน่าจะเห็นอะไรบ้างทำให้รู้จักคำว่าสปาในขณะที่เมื่อ14ปีที่แล้วเนี่ยคนไทยไม่รู้จักคำว่าสปา
อืม
นะครับแต่เรารู้จักมาอยู่ว่าวันหนึ่ง เครื่องบินไปชนตึก World Trade Center ประกาศออกมาว่า lay off พนักงานออกที่เป็น พนักงานต่างชาติทั้งหมดออก แล้วเฮ้ย อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราแต่พอเรามานั่งคิดอ่ะถึงเวลาละ
อ๋อ
ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับมาทำธุรกิจที่เราตั้งไว้ตั้งแต่เราเป็นเด็ก
ได้เห็นโลกทั่วแล้ว
ครับ ครับ
สำหรับคนอย่างที่เห็นโลกทั่วๆอย่างนั้นตอนแรก plan ไว้ทำธุรกิจอะไรบ้างครับ
เราก็ตั้งใจทำน้ำเต้าหู้มิสเตอร์บีนขายทั่วรถไฟฟ้า
อ๋อระดับแบบว่าคนที่เห็นโลกมาแล้วน้ำเต้าหู้มีอะไรบ้างครับ
อ๋อ เออ
ก็วิเคราะห์จากสิ่งใกล้ตัวก่อนบอกเวลานักเที่ยวต่างชาติหรือฝรั่งมาเมืองไทยมันทำอะไร หนึ่งก็มาหาที่พักละ
ค่ะ
สองเนี่ยกินแน่นอน
ใช่
สามช้อปปิ้ง เฮ้ยมันนวดด้วยอ่ะ
เออ
มันมีบางกลุ่มนวดอ่ะแล้ว
นี่คุย
เออ
ร้านนวดตอนนั้นก็มีไม่เยอะเพลินโชคดีว่าผมอยู่ที่สวิสเนี่ยเราก็ชอบไปแช่น้ำเราไม่รู้หรอกมันเรียกสปาอ๋อนี่เขาเรียกว่าสปาแล้วก็ไปดูรอบๆเฮ้ยมีนวดด้วยมีฝังเข็มด้วยมี chiropractic ด้วย ทำนวดอย่างเดียวไม่ได้เราต้องทำสปาด้วย
ครับ
ค่ะ
ในเวลาที่คุณทำธุรกิจเนี่ยคุณต้องมีมูลค่าเพิ่มและมีสิ่งใหม่ๆในธุรกิจของคุณ
มีไอเดียแล้วมีแผนธุรกิจแล้วจะเริ่มลงทำจริงๆแล้ว
ครับ ครับ
ทำไงครับใช้เงินเท่าไหร่ครับ
ก็ได้ตังค์มาครับเพราะว่าเขา lay off ออก
เออ
<laughs> มันได้ตังค์มาก้อนหนึ่งกับเงินสะสมที่มีอยู่นะครับเราก็รวบรวมกันกับเพื่อนๆเนี่ยก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทุ่มหมดหน้าตักแต่เวลาเราทำไปแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเราก็เห็นว่าเฮ้ย first class เขาเสิร์ฟแบบเนี้ย business class เสิร์ฟแบบเนี้ยถ้าเราอยากจะ มีลูกค้าที่ในระดับบนเนี่ยเราจะต้องทำยังไง
อืม
เราก็คิดหมดเลยว่า1ห้องทรีทเมนต์เนี่ยต้องมี steam นะมีอ่างแช่น้ำนะมีห้องอาบน้ำนะมีเตียงมีเสาอายุเรดาวันนี้มีตังใส่เลยวันนี้มีตังใส่เลยบางวันไม่มีตังทำยังไง ก็ยังเครียดเลยทุกวันนี้คือต้องคำนวณทุกวันนะว่าเราจะทำยังไงให้เรายังคง
เออ
service มาตรฐานที่ดีได้งานบริการที่ดีแต่เดียวกันเนี่ยธุรกิจต้องเดินได้ด้วยอันนี้คือจุดที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น
หลังจากทำแล้วเป็นไงบ้างครับคิดว่าเรามาถูกทางไหมครับ
คิดว่ามาถูกทางแน่ๆเพราะว่าลูกค้ามาบอกต่อกันอย่างแบบ เยอะมากแล้วตอนนั้นเนี่ยใน Google Search เนี่ยชื่อ Divana เนี่ยติด top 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 ตลอดเวลาเพราะมีบล็อกเกอร์มาเขียน
ครับ
อืม
มีคนเนี่ยเอาไปเขียนถึงเราเยอะมาก
ขอเคล็ดลับหน่อยครับเพราะหลายคนพูดว่าธุรกิจบริการเนี่ยก็คือเราส่งผ่านสิ่งที่เราจะเป็น service เนี่ยผ่านคน
ครับ
และคนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถบังคับได้
ครับ
ทาง Divana มีเทคนิคมีเคล็ดลับยังไงครับ
คือหนึ่งมาจากการเลือกคนก่อนเลยครับเราจะเลือกจากการที่เขาเป็นคนใจดี นะครับพอที่เขาใจดีปุ๊บเนี่ยเรามีมาตรฐานการ ฝึกอบรมของเราเนี่ยอันนี้เราต้องมีคู่มือการให้บริการที่ทุกคนจะต้องให้บริการในมาตรฐานเดียวกันหัวหน้าสาขาก็จะต้องทำการประชุมพนักงานนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะมีแขกกี่คนแต่ละคนมีความชอบไม่ชอบอะไรบ้างแล้วเราจะให้บริการเขาแบบไหนยังไง
คู่มือการให้บริการ
โอ้ย
บ้างผมจะใช้คำว่าเมื่อมาถึงเรือนชานให้ต้อนรับเพราะนั้นทุกคนที่เข้ามาเนี่ยจะได้รับการบริการทุกคน
ถ้าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองในจุดเล็กๆให้ดีที่สุดและเพื่อแผ่แก่คนรอบข้าง คนตัวเล็กๆก็สามารถเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ได้ เภสัชกรหญิงดร.สุภาพร ปิติพร
ปรากฏว่าพอเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองก็ทำให้ธุรกิจเราเนี่ย ลงไปแบบว่าพนักงานของเราเนี่ยเต็ม คนเต็ม service เต็มแต่ไม่มีลูกค้า
สนับสนุนโดย Samsung Smart Signage TV ผลิตภัณฑ์มิสมีดา เวโรนาไพรเวทวิลล่าหัวหิน สถาบันความงามเมโกคลินิก กว่า 14 ปีกับธุรกิจสปา ที่ได้สร้างสรรค์การให้บริการที่ดีที่สุด และนวัตกรรมใหม่ๆ จนได้รับรางวัลบนเวทีระดับโลกมากมาย อะไรคือแนวคิดสู่ความสำเร็จนี้ ไปติดตามกันต่อเลยครับ
ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาเนี่ยดูมันช่างสวยงามโรยด้วยกลีบกุหลาบจริงๆเลยคุณตีมันมี
เออ
ครับ
ช่วงที่รู้สึกว่ามันต้องผ่านขวากหนามอะไรบ้างไหมครับ
เนื่องจากเราเป็นฐานลูกค้าของเราเนี่ยเป็นชาวต่างชาติอยู่ประมาณสัก 70% 80% ปรากฏว่าพอเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับในขณะที่พนักงานของเราเนี่ยเต็ม คนเต็ม service เต็มแต่ไม่มีลูกค้าแน่นอนความเครียดมา ตอนที่เกิดครั้งแรกๆเลยเนี่ยโชคดีก็มีอาจารย์ผมเนี่ยมาบอกว่า ให้พนักงานกลับบ้าน คือตอนนั้นมันต้องอาศัยความกล้ามากๆต้องอาศัยความกล้ามากๆเพราะว่าเราประเมินแล้วว่าอันนี้คือ มันไม่น่าจะดีที่จะ deliver หรือว่าเอาคำแบบนี้ไปบอกเขามันมีความเครียดสูงนะครับแล้วก็เราก็ใช้วิธีการว่าเลื่อนอยู่หลายครั้งที่จะบอก ปรากฏ สิ่งที่เรากำลังจะบอกกับพนักงานเนี่ยปรากฏเขาเข้าใจดีนะครับแล้วเขาก็พร้อมจะช่วยทุกคนก็ทยอยกันครับแบ่งคนไหนมีภาระก็อยู่คนไหนไม่มีภาระอยากจะกลับไปพักเขากลับไปพักจากสถานการณ์ที่ดูจะย่ำแย่เนี่ยมันกลายเป็นว่าเราได้รู้จักคนมากขึ้นได้เห็นว่าเวลาเรายากลำบากเนี่ยใครอยู่กับเราบ้าง
แต่คุณผู้ชมหลายๆคนคงกำลังทำธุรกิจอยู่แล้วบางทีเขาอยู่ในช่วงที่เขายังไปไม่ถึงฝันถ้าต้องให้กำลังใจในเขาในการฝ่าฟันธุรกิจเนี่ย
ครับ ครับ
พี่ตีจะให้กำลังใจเขาว่าไงครับ
ผมว่าการทำธุรกิจนะครับมันมีจุดเริ่มต้นนะครับเมื่อคุณมีจุดเริ่มต้นแล้วคุณมีเวทีแล้วผมว่าอย่ายอมแพ้ครับเวลาที่เราได้ในสิ่งที่เราฝันเนี่ยมันมาจากสิ่งที่เราใช้ความพยายามเพราะนั้นเนี่ยถ้าทำธุรกิจแล้วเนี่ยต้องอย่ายอมแพ้นะครับถ้าคุณทำได้คุณก็มีโอกาสเป็นอายุน้อยร้อยล้านเช่นกันครับ
จากเมืองที่วุ่นวาย เดินผ่านไปยัง Divana Spa ทำให้เราเข้าใจถึงหัวใจของการให้บริการที่ส่งผ่านจากนิ้วมือ ไปสู่หัวใจของผู้ที่ถูกนวด มันเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อ ได้เข้าใจงานบริการที่แท้จริง และเขาคนนี้ยังสามารถทำให้ลูกทีมกว่าอีก 160 คน พร้อมที่จะส่งต่อการนวดด้วยหัวใจ ไปสู่ผู้คนจนทำให้ชื่อเสียงของ Divana Spa ตลอด 14 ปีที่ผ่านมา เข้าไปอยู่ในหัวใจ ของคนนับแสนแสนคน จากทั่วโลก ขอขอบคุณเขาคนนี้ ที่ได้ส่งมอบความรู้สึกดีๆ และสร้างชื่อเสียงการนวดแบบไทยมากยิ่งขึ้น กับ พัฒนพงศ์รานุรักษ์ Divana Spa
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป แต่จะเหลือสักกี่ร้อยคน ที่ยังค้นหาทางนั้นอยู่ สู้ฝ่าฟันผ่านคนนับล้านจนเจอ จากล้านเป็นแสนเป็นหมื่นเป็น